เจอกันอีกแล้วน้องไบร์ท
โอ้ยน้องไบร์ทสวัสดีครับพี่ยศ
<laughs> สวัสดีครับจาน
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่โอบีมารีนอีกแล้วครับผม
มีมาเรียนนะครับ
โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง BCD
ทั่วไป
ย่อมาจากอะไรอาจารย์ BCD
โอ้โหตายแล้วเข้าคำนี้ จำไม่ค่อยได้เลย
<laughs>
สอนเชื่ออะไรไปก็จำไม่ค่อยได้
กูว่าแล้วนะครับผม
อาจารย์
นั่นแหละมันคือ
Buoyancy Control Device เกือบนึกไม่ออกแล้วอาจารย์
Buoyancy Control Device นั่นก็คือ อุปกรณ์ที่เอาไว้พยุงตัวใต้น้ำ
ถูกต้อง
ที่ทุกคนที่ดำน้ำเนี่ยต้องใส่กัน
ฟัง จริงๆไม่ต้องนะถ้าแบบ เคยแล้วนี่
เอาแยะ <laughs> ไม่เอาดิเราไม่เอาที่เรา
เอาใส่ก่อนใส่เอาแบบต้องใส่ โอเคป่ะกันได้ละ
ทำกัน อันนี้ก็คือสำหรับแบบคนที่ดูรายการเราก็คือคนที่เรียนรู้มาแล้วนะครับเรียน Open Advanced มาแล้ว
ครับ ใช่เรียนไป แล้วนิดนึงไม่นั่นนะว่าเลเวลเชื่ออะไรไม่เป็นไรเอาไปว่าน้องรู้เรื่องก่อนมาแล้วกัน
คราวนี้มาถึงว่าวันนี้เรามี
นะครับ
BCD เนี่ยกองอยู่หน้าเราเนี่ย
แก
สามแบบ3สไตล์เริ่มต้นด้วยแจ็คเก็ตนะครับทุกคนอาจจะเคยใช้แล้วนะครับแจ็คเก็ตแล้วก็ wing แบบนี้นะครับ
ตัวใหญ่นิดนึง
เป็นก้อนกลมๆอยู่ข้างหลังแล้วก็เป็น BCD แบบ side mount ถูกไหม นะครับวันนี้เนี่ยเราจะได้รับเกียรติจากอาจารย์โอ้นะครับในการแถลงไขให้กับ
แถลงไข
คนที่ดูรายการของเรานะว่าเฮ้ยคนที่แบบว่า
วันนี้ว่าจะเอาไปถกกันในตอนประชุมรัฐสภาพอดีนะครับวาระที่245มาตรา218
โอ้โห ตื่น ไม่เอาการเมือง
โอเคนะครับ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาให้อาจารย์โอเราพูดก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรคนที่เริ่มดำน้ำหรือคนที่มีงบประมาณเนี่ยถ้าจะซื้อเนี่ยเลือกแบบไหนดีใช้แบบนี้ง่ายกว่าไหมแบบนี้ยากกว่าไหม
ลอง เราไม่เตรียมมาก่อนเลยอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีเอาเลยกูโยนอย่างเดียว
อันนี้คือใช่นะ
เริ่มต้นตัวแรก
ครับแจ็คเก็ตด้าน
แจ็คเก็ตครับผมทุกคน
คนที่เรียนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นกันด้วยตัวเนี้ยโอเคว่าจะรักข้อดีของแม่งคืออะไร
โอเค
มันจะมีลมอยู่ด้านข้างอาจารย์เวลาพี่ใส่แจ็คเก็ตกูใส่เลยก็ได้นี่
ใส่ นี่
แจ็คเก็ตพี่ก็จะเนี่ยมีลมร่อง อยู่ตรงนี้นะอาจารย์เห็นไหม มันช่วยพยุงฉันพยุงเรา
หน้าท้องซ้ายขวา
ให้อยู่ด้านข้างถูกต้องนะจ๊ะเวลา you are upright ก็คือตัวตรง มันก็จะพยุงเช่นเวลาพี่เป่าลม
เติมลม
พี่จะรู้สึกเลยว่าลมกูจะเต็มละ ถูกแล้วเพราะมันตรงนี้มันจะพองขึ้นนะจ๊ะทุกอย่างก็จะแน่น firm on the surface อยู่บนผิวน้ำรอยตัวง่ายๆลอง ทำนะฮะ มันก็จะเอียงได้คริมอาจจะไม่ดีเท่าแบบอื่นแต่ว่ามันก็จะสบายกว่าในเชิงของไอ้เช่นครับเป็นคนอ้วนคนเชื่ออะไรมันก็จะ
trim ถ้า trim คือพูดง่ายๆ
ใส่ก็ง่ายถอดก็ง่ายใช่เลย simple
คือ มันเหมือนมีหมอนนุ่มๆรองเราอยู่ทั้งหน้าทั้งหลัง
ถูกต้องอาจารย์
ถูกไหมเหมือนถ้าอยู่ใต้น้ำก็คือมีลูกโป่งคอยแบบเอ้ยไอ้ตรงเดี๋ยวก็ลอยตรงนี้ก็ลอยเพื่อให้แบบว่า
เขาเน้นนี่อะไร
คุณ control
เน้น simplicity ความเรียบง่าย
ง่าย
นะคะที่รัก
ดำง่าย
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันชื่ออะไร สอนปุ๊บต้องใช้เช่นอย่างนี้ก่อน โอเคนะครับ
สำหรับว่าคนแบบยังไม่เคยลงน้ำมาก่อน
มีกระเป๋าใส่ของชื่ออะไรมี D-ring งงๆง่ายๆมี
เกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่
inflator ที่มาจากซ้าย ซ้ายมือมี dump valve ทั่วไปใช่นั่นนะครับ เป็นมาตรการมาตรฐานของเขา
อ่าฮะ
tank band ที่อยู่ด้านหลังสำหรับ single tank only โอเค
โอ้ที่รองหลังก็นุ่มนะ
หลังนุ่มๆ
โอ้โห
ไม่ต้องมี crotch strap แค่มันยุ่งยาก
แม่งเอ้ย
crotch strap คือที่รัด
รัดไข่
โอเครัดไข่
โอเคเพื่อให้แบบมันไม่โยกเยกนะ
มันก็จะสบายๆ มีไซส์ตามไซส์ของเรา S M N ไม่ต้องฟิตเชื่ออะไรมาก แค่มึงดึงให้แน่น
อ่า
รวด
เปิด
มี quick release เอาออกมาได้ง่ายๆ ภาพออกมาเชื่ออะไรงั้นนะครับใช่ไหม functionality มีเยอะ
ถูกต้อง
แต่เป็น functionality ที่มันสำหรับ beginner มาก
ก็คือเหมาะ
ถ้าจะมีตัวแรก มีแบบนี้ไปเลย
นี่
แต่สิ่งสำคัญคือนักดำน้ำทุกคนเชื่อกูดิ เชื่อผมเชื่อพี่ ไม่มีทางที่คุณจะมี BCD ตัวเดียวครับ
อ๋อใช่ไหมเพราะว่ามันต้องผ่านการซื้อและขาย
ห้า
แล้วก็ซื้ออีกครั้ง
ถูกต้องไม่ใช่
พูดง่ายๆคือสรุปข้อดีของแจ็คเก็ตนั่นนะคือ
simple
simple ง่ายๆ beginner คนที่ยัง buoyancy ไม่ค่อยดี ลอยตัวนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยก็แจ็คเก็ตก่อน
ใช่
นะครับ ซึ่งแจ็คเก็ตในเวอร์ชั่นที่มัน advance ขึ้นไปเนี่ย ก็มีอีก ถูกไหมครับ
มีเยอะมีเยอะ
มันก็จะมีอีกหลายหลายแบรนด์ต่างๆ
ใช่
เลยที่มันแบบมี functional เพิ่มขึ้น
ถูกต้องไอ้สัตว์เออ
แล้วก็พวกแบบ
ใส่ weight ข้างในก็ได้
อุปกรณ์
อันนี้เราใส่ weight band อยู่ รุ่นเหนือกว่านี้
ก็จะมี pocket weight
pocket weight ใส่
pocket weight คุณก็จะเจอยี่ห้อต่างๆ
ถูกไหม
ก็จะมีผูกกับเอวไปเลยถูกไหม
ใช่
นี่คือข้อดีของแจ็คเก็ต
ถูกต้องจะรัก
นะครับผม มาดูอันต่อไป
wing
wing
wing เนี่ยหลักๆนะผมบอกมี 3 อย่างส่วนประกอบนะจ๊ะหนึ่งคือ harness คือสาย harness เนี่ยไอ้เชือกนั่นนะครับ ใส่เข้าไป back plate คือไอ้เชือกนี้โอเค and bladder bladder คือเชือกนี้ถุงลม
มันเรียกว่าอะไรนะ
bladder
bladder
ถุงลมนี่แหละ
โอเค
คนไทยเรียกว่า wing wing ทั้งเซตคือ wing ใช่แต่ว่าถ้าแยกเป็นชิ้นส่วนก็แล้วแต่ back plate
bladder
bladder ถุงลม
จำได้
แล้วก็ harness คือใส่ที่ใส่
ซึ่งอี wing เนี่ยตอนนี้มีตัวรัดไข่แล้ว
มี crotch strap แล้วคือ
และอะไร
ก็ใส่แบบนี้เข้าไปใช่นะครับก็จะใส่เหมือน weight belt เลยเจ็ตมากนะ crotch strap เข้ามาตรงนี้เห็นปะ
โอเค
พอดีไป
ก็ใส่
นะจ๊ะที่รัก ก็จะเป็นแบบนี้เข้าไปโอเคป่ะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยไอ้ crotch strap เนี่ยมันจะทำให้เราแบบมันไม่โยกเยก
มันจะไม่ลอยขึ้นไปปกติใส่เส้นนั้น
แจ็คเก็ต
มันจะค่อยๆแบบลอยขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ
มันเขา
เราเลย
อะไรรัดอยู่ข้างล่าง
ยึดกรอยตรงนี้ไว้เสื้อจะได้ไม่ไหลขึ้น แต่ทีเนี้ยสังเกตดีๆสัตว์ท่านอาจารย์ ถุงลม มันอยู่ข้างหลัง มันไม่ได้มี pocket jacket อะไรเข้ามาด้านหน้าตรงนี้ เวลาพี่กดลมให้เต็นท์พี่จะไม่รู้สึกเบียบเสียเลยนะเอาไว้เสียหลัง งวงกูอยู่ไหนวะ งวงกูอยู่นี่
เพราะลมมันจะอยู่แค่ข้างหลัง
พี่แบบโอ้ยเต็มแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้สึกเลยเลย ฉะนั้นมันก็จะลอยขึ้นไปแล้วเวลาลอยเนี่ยหลังคว่ำอย่างนี้แสดงว่าถ้าพี่ดำน้ำเนี่ยพี่จะอยู่ใน position ที่ trim ได้ง่ายกว่าเยอะ ดึงขึ้นไปอย่างนี้นะ
เพราะมันจะดึงเราไป ไหนนอนดีๆนอนดีๆพี่เอาท่าดี
ๆท่าดีท่า
นอน
ท่าดี trim position นะครับ
trim position
ถ้าโต๊ะไม่พัง ถูกป่ะ
โอ้เป็นไง
เนี่ยแล้วลมมันก็จะเต็นในเชี่ยเนี่ยเจ็ตซะทีแต่พี่ก็อยากลมมันก็จะ ดึงขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมต้องอธิบายอย่างนี้ไว้ว่า เวลาที่พี่อยู่ใน trim position
ฮะ
ลมมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ถูกป่ะเรียกว่า
เต็มเลยอันนี้คือแบบ
ก็จะไม่ต้องเต็มหรอกมันก็จะขึ้น มันจะอยู่ประมาณเอเชียนี่ไว้จะรัก มันก็จะขึ้นไปทำให้เราอยู่ใน trim ได้ง่ายมากในขณะที่ไอ้สัตว์เนี่ย
แจ็คเก็ต
ถ้าพี่ trim ปุ๊บมันเกิดที่อะไรขึ้นอ่ะ
อีลมข้างล่าง
ลมมันก็ยังอยู่ข้างใน pocket ข้างหลัง มันจะขึ้นมาตรงนี้ก็กระไรอยู่มันไม่ได้ใหญ่เท่าไอ้สัตว์เนี่ย มันก็จะ trim ยากกว่าพี่ก็จะดำเอียงๆหน่อย แต่ถ้าใส่อันเนี้ยพี่สามารถที่จะดำ trim ได้ง่ายใช่โอเค
เพราะมันดึงหลังและตูดขึ้นไปด้วย
แต่พี่นึกสภาพพี่ขึ้นมาผิวน้ำแล้ว มันก็ยังจะพยายามอยู่ท่าไอ้สัตว์เนี่ยแต่ถ้างั้นเนี่ย มันก็จะกดมึงอ่ะ มันจะกดหัวเรา
ให้หน้าจม
ให้หน้าทิ่มลงไปแต่แปลว่าบนผิวน้ำไอ้เช่นเนี่ยจะยากกว่านิดนึง ต้องใช้เวลาฝึกฝนกัน ไม่ได้เยอะ
บน surface
ไม่ใช่อะไรขนาดนั้นก็แค่ลอยตัวยากกว่าไอ้สัตว์บนผิวน้ำแต่ว่าอันนั้นเนี่ยใช่อยู่ผิวน้ำ
สบายมาก
สบายไม่ใช่สกอยนะจ๊ะ
พยุง
ลอยอยู่ไม่ใช่นึกออกปะ
อันนี้เราก็แหงนหลังได้ไหม
แหงนหลังก็ได้พี่เอ็นไปเลยค่อยๆเอ็นใช่ไหม
เอ็นไปท่านี้เลย
ก็จะไม่พอเตียนได้เลย แหงนไปเลยอาจารย์นึกออกปะครับพี่ back plate พี่เลือกได้จะเอาอลูมิเนียมหรือว่าจะเป็น stainless steel
มันต่างกันยังไง
อลูเบากว่าเยอะไม่ใช่อลูพี่ยังใส่ตะกั่วเพิ่ม ถ้าสแตนเลสมึงใส่ไม่ต้องใส่ตะกั่วแล้วแม่งหนักเลย อันนี้เบาเฟี้ยวอะไรเป็นอลูนะพี่นะ
อ๋อ
อันนี้ X Deep รุ่นแรกๆของแม่งเลย
คืออี back plate เนี่ยมันประมาณกี่กิโล
โอ้ยอันนี้ไม่ถึงโล
อลูมิเนียมเนี่ยไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล
แปลว่าคุณจะต้องถ้ารุ่นนี้ก็ต้องเป็นซื้อ pocket weight หรือเข็มขัดตะกั่วใส่ไป
ถูกต้องไอ้สัตว์ท่านอาจารย์นะครับ ซึ่ง back plate แต่ละอันก็มีดีไซน์ไม่เหมือนกันนะอันนี้อาจจะผ่านศึกมาเยอะหน่อยใช่เป็นตัวใช้ตัวอย่างรูนู่นนี่นั่นสามไรไหลสะอ่าง ใส่น็อต3ตัวเหมือนเดิมน็อตตัวแรกอยู่ตรงนี้น็อตตัวที่2อยู่ตรงนี้ คุณสามารถจะ custom ก็ได้ อันนี้เรื่องใหญ่ของวิงสำคัญทำไม custom ได้เลยไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยมัน custom ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหี้ยเลย
มัน
สำเร็จรวบเหมือนบะหมี่เลยไอ้สัตว์ที่เราแต่เนี่ยถอดน็อตออกมาใช้ back plate อันเดิม ใส่ harness ใส่ D-ring เหี้ยอะไรเพิ่มก็ได้แต่ว่าได้ละอยากจะมี 2 อันเท่ๆมึงเอาไปวางก็เอาไปไอ้สัตว์อยากจะขยายเซ็ตอยากจะมีส้นตีนอะไรตรงนี้ ใส่มาได้ค่ะได้เลย นี่อีกอย่าง ไม่ชอบไอ้เหี้ยนี่ใหญ่เกินไป wing พี่ไปเปลี่ยนเอาอันเล็กมาใส่ได้เลยครับอาจารย์ อันนี้ใหญ่ไปที่เห็น ถึงเขาไม่ให้ดู40 ปอนด์นะสักอัน40คือใช้ double tank เลยแหละสักอันนะครับ แต่ว่า ถ้ามึงใช้แค่แทงเดียวใช้27 32ก็พอซึ่งนึกออกปะ
แต่ความหมาย
เป็นลิฟต์ไม่เท่ากัน
ความหมายของคำว่าเปลี่ยนเนี่ยคือต้องเสียตังค์เพิ่ม
volume ไม่เท่ากัน
ซื้อ
ก็ไปซื้อมาสิหรือไม่ก็เช่าได้นึกออกมา
<laughs> อ่า
คำถามคือเหมาะกับการเป็น BC ตัวแรกใช่ไหม
อ่า
เหมาะมาก
อืม
ผมแนะนำมาซื้อ wing เลยซ้ำ
อืม
เพราะว่าค่าเช่า wing อ่ะ คือมึงได้กลับมาดำน้ำบ่อยๆแน่นอน
อ่า
ถูกป่ะ
อืม
คือแจ็คเก็ตธรรมดานะสัส ก็ได้กลับแต่ว่า ความเท่มันไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่แต่ถ้าพี่อยากจะเท่อยากจะ
อ่า
cool cool
อ่า
ดำน้ำมันต้อง cool cool chic chic หล่อๆใช่ไหมน้องไบร์ท
อ่า อ่า ใช่ค่ะพี่ยศ
ใช่ไหมเราก็จะต้องมีใช่ของเท่ๆมาใช้หน่อย
อ่า
นึกออกมาครับ ตัวต่อไป
อ่า
ตัวที่แม่งดังมากไอ้สัสเนี่ย
โอ้ เคยมีผมเคยมีตัวนี้
Scuba Pro
ขายตายห่าไปแล้วตอนนี้
ไอ้สัสนะครับ Hydro Pro
อ่า
มันถือว่าเป็นไฮบริดสองโลกระหว่างไอ้เสื้อแจ็คเก็ตอันนี้ใช่ไหม
กับวิง
กับ wing ที่มันก็เป็น
เฮ้ย
integrate หนึ่งเสียวไอ้สัตว์สกายนะครับไปได้ละ
อ่าฮะ
สอง two in one ก็คือมี
อืม
weight integrate อยู่ข้างนอกถูกไหมครับได้ละใส่เข้าไปตรงนั้นได้ละแต่ว่าพื้นฐานก็ยังมีง่วงอยู่ตรงนี้ไอ้เสื้อ
อืม อ่า อ่า
มีสาย strap ที่สามารถจะดึงได้ง่ายๆ
อ่า
มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวมากกว่า wing นิดนึงมีตะปุ่มตะป่ำยัสแม่เพื่อออกดีไซน์
อ่า อืม
มียางเหนียวๆให้เกาะหลังได้ดีขึ้น
เน่
มีสายพันเชียวเพื่อที่จะให้มันลมออกได้ดีขึ้น
บันจี้อ่าอ่า
มี dump valve ด้านหลังที่เหมือนเทค
อ่า
ป่ะคันมี trim pocket weight อยู่ด้านหลัง trim ก็ได้
อ่า
stand up ก็ดี
อ่า
ไม่ใช่อะไรก็ว่ากันไปดูก็ cool cool
สู้ครู
อ่ะลองดูว่า cool ไม่ cool
อ่า
อ๋อเปียกเลยกู
อ่าอันนี้ก็ใช้
แต่ข้อเสียคือเหม็นนิดนึงเพราะยังไม่ได้ล้างเฮ้ยไม่เกี่ยวนะใช่ ยังมีแค่นี้เสร็จแล้วอาจารย์
อ่า
สามารถเพิ่ม cross strap เข้าเองก็ได้ไม่ใช่เปลี่ยนสีก็ได้ไอ้สัตว์ตรงนี้
อ่า อืม
เปลี่ยนตรงนี้กับเปลี่ยนตรง pocket โอเค
อ่าสีดำ
ดีมากดังมากถ้าเป็น Aqualung ก็จะชื่อ Rogue นะครับตัวนี้ชื่อ
อ่า
Scuba Hydro Pro นะครับเปลี่ยนตามไซส์ตัวเองได้ตายหาได้เลยโอเคมี
ไฮโด โปร
D-ring เล็กๆที่
อืม ใช้ที่อะไรไม่ค่อยได้
It doesn't work man โอเค อันนี้ก็ใช้ยากเหลือเกินเนี่ยบอกคอมเมนต์หน่อยอาจารย์บอกเขาด้วยนะ
อ่า
แล้วก็
เขาก็บอกว่าไม่ต้องใช้มึงก็ไปใช้อย่างอื่น
กูอะไรไปใช้อย่างอื่นละ
เออ
โอเคนะอันนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่
อีกหนึ่งตัวที่เอาจริงแนะนำ
ฮิตมากอันนี้
แพงอยู่ลืมบอกราคาไว้
30,000 กว่าตัวนี้
แจ็คเก็ตเนี่ยประมาณใช่ไม่เกิน20,000
อ่า วิ่งอ่ะ
wing ก็ไม่เกิน30,000 อาชีพนี่35
อ่า
36 37 38ไอ้จะประมาณนั้น
อ่า ลดราคาก็อยู่ทัก 33,000
แต่ว่าการก็อยู่ประมาณไอ้สัตว์นั่นนะครับจะหลักถูกไหม
อ่า ดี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 ตัวนี้ดีผมเคยมี
จน
เครียดก็ซื้อใหม่
มาถึงสุดท้าย
โอเค
อันนี้คือการดำน้ำแบบ back mount
ตัวที่สี่
แต่เราจะเริ่มดำน้ำแบบ side mount
เนี่ยเฮ้เฮ้
side mount เนี่ยสะกด M U M O U N T นะครับ ไม่ใช่ mouth ที่แปลว่าปาก
X Deep อีกแล้ว
วิ่ง ตัวนี้เป็นตัวแรกๆ beginner 2ในสัตว์ side mount
แต่ว่ามัน
เล็ก2จุดสวย
แต่ว่ามันครอบคลุม
ครอบคลุมเบิร์ดเลย ใช้แล้วก็คูๆเหมือนเดิมใช่ไหม ตัดกันมันเลยโทษทีนั้นอันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมไม่ใช่อันนี้เล็กไปหน่อยนะ มี cross strap มาด้านหลังใช่ไหมก็เกี่ยวข้างบน
ที่ตูด cross
เกี่ยวก็แบบมือเพื่อไปนึกออกปะ
อ๋อ อันนี้ทำที่เกี่ยวแบบนี้ไว้
อ๋อรัดตรงนี้เข้าไป cross strap เข้าไป แทงก็อยู่ด้านข้าง อันนี้คนละโลกละไม่เหมือนการดำน้ำแบบเมื่อกี้ที่คุณยังดู
ขยับแล้วสำหรับอันนี้คือ side mount แล้วกับ technical แล้ว
มาอยู่ข้างๆนะโอเคป่ะครับที่รัก แต่ว่าเป็นตัวแรกๆ ตัวเริ่มต้นของไทยต้องมาสามารถเอา
แต่ก็เป็นตัวแรกที่ครบสูตรเลยคุ้มเลย
เซ็ตเลยต้องไงล่ะ ใช้ได้ดี
แล้ว
X Deep
แล้วมันดียังไงเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังมันมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย สำหรับ
ตัวเนี้ยสังเกตตรงนี้จะเป็นพื้นแข็ง เวลาพี่มุดไอ้เชี่ยอะไรเราต้องรู้ว่าเราต้องมุดแน่นอนเราดำ side mount ตรงเนี้ยแข็งเวลาไปโดนเชี่ยอะไรก็ตาม มันถุงไม่แตก นะครับที่รัก มีดังวาวตรงนี้
เพราะถุงมันอยู่ใต้ล่าง
ถูกต้อง
ถูกไหมไอ้นั่นเนี่ยมันหัวระหว่างหัวหลังเราเนี่ยมันจะชนผนังถ้ำผนังมุด
ถูกต้องก็ตรงนี้ไม่แตก
เอะไรเยอะแยะเนี่ยมันปลอดภัย
ถุงลมอยู่ตรงนี้
ถุงลม
ของข้างโอเค มุดได้เลยในสกัดไม่มีอะไรโผล่มาด้านหลัง ทิมก็ง่ายเพราะลมอยู่ตรงนี้ ถ้ามันไม่ balance พี่ก็เอียงนี่ซึ่งลมมันก็จะกระจายมาตัว
อ๋อ
เขาเรียกว่า manta ทรงเหมือน manta เนี่ยนะ custom ได้หมดเลยโอเค
อันนี้นี่มัน
ใส่สีต่างๆได้หมด
อ๋อ อันนี้ที่มันต่างจากอันอื่น เพราะว่ามันมีตัวนี้
ถูกต้องในสกัด
ถูกไหม
มี quick release quick release แล้วก็ปรับไซส์
ใช่ไหม
ในไซส์สบาย
อ๋อ นี่คือรุ่นเริ่มต้นมันจะมีตัวนี้ให้
ๆเริ่มต้น
อ๋อ
แล้วมีคลาสสิกแล้วก็มี Tech เองอันนี้จะเป็นรุ่นแรกธรรมดาโอเค
ของผมนี่รุ่นอะไรนะ
Stealth Tech 2.0 เนี่ย
อ๋อ Tech
คือที่มันไม่มีไอ้เชี่ย
อ๋อไม่มี
ไม่มีตัวนี้
release นี่แหละ
ไม่มี release เข้าใจนะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือเหมาะกับคนที่หลุดจากโลก
ดำ side mount
หลุดจากโลกดำ back mount มาแล้ว
อันนี้เลยเถิดไปนิดนึงละขั้นปานกลาง
เริ่ม
ใช่สกัด
เริ่มที่จะมาแบบสองแท้งแล้วอยากจะแบบว่า
ต้องไงใช่
อยากจะมุดโน่น
อย่างที่ผมบอกกันใช่นะครับ ไม่มีนักดำน้ำคนไหนมี BC ตัวเดียวพี่เชื่อกูเชื่อกู
ใช่เพราะตอนนับรวมๆกูมี3ตัวแล้ว
แต่ว่าเวลา ฉะนั้น การเลือกพิจารณา BCD ตัวแรกเป็นสิ่งสำคัญ เอาที่ตัวเองชอบ ส่วนใหญ่ก็เลือกจากดีไซน์เนี่ยที่ชอบ เดี๋ยวนี้แบรนด์ทุกแบรนด์แม่งดีมาก reliability strength durability แม่ง ดีหมดทุกอันพี่เลือกแค่ดีไซน์ที่ชอบเซียวสีสวยๆสีสวยๆนะคะ ใช้ให้เป็น ซื้อไป100ต้องใช้ได้100โอเคป่ะครับที่รักนะ จะได้ใช้ได้นานๆโอเค
มาคราวนี้หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่อง BCD กันมาแล้วอาจารย์เปรียบเทียบให้ดู 4 ตัวเนี่ย
ครับ
ถ้าให้อาจารย์แนะนำนะครับ 4 ตัวนี้เนี่ย แน่นอนคืออีตัวเทคเนี่ยของ side mount เนี่ยคงจะยังไม่ใช่เหมาะ
ไม่ใช่เหมาะแน่นอนโยนทิ้งไป
กับ ที่ เริ่มต้นหรือว่าอยู่ดำน้ำเล่นๆคราวนี้เหลือ 3 ตัวแล้วถ้าจะซื้อเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนหนึ่งก็คือหนึ่งคือแจ็คเก็ตถูกไหมสองคือ wing นะหนึ่งแจ็คเก็ตสอง wing สามคือไฮบริด
wing แน่นอนใช่
wing โอเค wing ชนะไป นะครับผม
มึง custom ในทุกอย่างใช่ไหมออกปะอันนี้มึงก็ทำเชื่ออะไรไม่ได้ซื้อมาเป็นสไตล์
เป็นแบบนั้นเลย
เป็นเกียร์ออโต้ไป นี่อันนี้ก็ยิ่งเกียร์ออโต้อย่าง
โอ้โห
อันนี้เราจะเกียร์ manual นี่ ทำได้ดังใจ
ก็ หลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะก็คืออย่างที่อาจารย์บอกก็คืออาจารย์บอกว่าชอบดีไซน์แบบไหนไปลองสวมดูก่อน
ต้องลอง
ไปลองสวมไปลองใส่ไปลองจับนู่นจับนี่ดูว่าแบบว่าเอ้ยมันเข้ากับเราไหมแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็สามารถไปลอง
จริงๆแอบเชียร์ยี่ห้อหนึ่ง OMS พี่ผมทำวิดีโอคลิปในหลายอันเวลากลับไปดู
OMS
วิธีใช้เปลี่ยน wing ตัวเดียวสามารถแปลงร่างให้กลายเป็น side mount ได้ด้วย
อ๋อ
เชื่อ
เฮ้ย
มันดีมาก
ของจริงงั้นแปลว่าอันนั้นมันคือ wing ที่สามารถแบบ transfer ไปเป็น
ถูกต้องเลย
side mount
ถูกต้องมีข้อดีข้อเสียทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียหมดเสื้อดำน้ำนะครับไม่มีอะไรที่ดีตายตัว ลองไปขุดคุยดูเอาศึกษากันได้โทรมาถาม ได้ตลอดว่าจะอะไรไง
ได้ความรู้นะครับสำหรับเรื่อง BCD วันนี้จากอาจารย์โอนะครับแห่ง BB Marine ของเราสุดยอดมากนะครับสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์ลงมาใต้ล่างคลิปของเราได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนๆเนี่ยคอมเมนต์มาดูอยากรู้เรื่องนี้ครับอาจารย์พาไป ดำน้ำที่ไหนแล้วต้องใช้อุปกรณ์อะไรอุปกรณ์นั้นนี้นี่ผมมีดีไหมผมจะซื้ออะไรดีเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาที่ใต้ล่างคลิปได้วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณ
อาจารย์โอด้วยนะครับผมนะครับก็คลิปหน้าเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยกับช่องทางของเราต่าง
ๆเลย
คลิปหน้า Scuba Tip เราจะมีคลิปอะไรอีกก็ต้องฝากติดตามด้วยวันนี้พวกเราลาไปก่อน
ขอบคุณครับ